สวัสดีครับ พี่โอนิเทพคุณครับโอเคนิเทพโอเคแฟนคลับกลับมาพบกันอีกแล้วที่เดิมกับหมออาร์ตครับ
สวัสดีครับหมออาร์ตครับ
ครับ วันนี้เราคุยกันไปหลาย ๆ เรื่องปกติแล้วในแต่ละเดือนเนี่ยก็จะมีคุยเรื่อง Pop Magazine ครบรอบ ยี่สิบ ปีบ้าง มีคุยเรื่องเพลงประกอบภาพยนตร์บ้าง มีเรื่องศิลปินที่เราชอบบ้าง วันนี้เราก็เวียนมาถึงศิลปินที่เราชอบ ซึ่งเดือนที่แล้วเราเพิ่งจะเจอความเกี่ยวข้องของศิลปินที่เคยร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ในเรื่องนี้ เป็นหนังที่หมออาร์ตปีนี้ทั้งปีนะ ภาพยนตร์เรื่องนี้คือภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดในปี สองพันยี่สิบสาม
เฮ้ย จริงเหรอ
ครับทำรายคือตอนต้นปีมันมี The Super Mario Brothers Movie เป็นหนังสร้างจากเกม แต่หนังเรื่องนี้สร้างจากของเล่นและทำรายได้สูสีกับมาริโอเลย นั่นก็คือเรื่อง Barbie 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 เป็นของเล่นของบริษัท Mattel เป็นของเล่นตุ๊กตาเด็กผู้หญิง
อืม
ในหนังเนี่ยเขาอธิบายรายละเอียดด้วยนะว่าสมัยก่อนเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว เจ็ดสิบ ปีที่แล้ว เจียวจำไม่ได้ว่ากี่สิบปี เขาบอกว่าแต่ก่อนเนี้ยเด็กๆเล่นตุ๊กตาเขาเล่นตุ๊กตาที่จะเป็นตุ๊กตาเด็ก
ครับ
แล้วตัวเด็กเล่นคือเด็กผู้หญิงก็จะสมมติตัวตัวเองเป็นแม่ แม่เลี้ยงลูกประมาณนั้น จนกระทั่งมีการมาถึงของตุ๊กตาบาร์บี้นี้โลกของตุ๊กตาก็เปลี่ยนไปเลย
อืม
ตุ๊กตาบาร์บี้เป็นตุ๊กตาคนมีอายุแล้วเป็นสาว
สาวแล้ว
เป็นสาวแล้ว เพราะฉะนั้นคนที่เล่นบาร์บี้เนี่ยก็จะเป็นวัยรุ่นก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กแล้ว เป็นผู้ใหญ่ก็ได้
คนแก่สะสมก็ได้
แล้ว วิธีเล่นก็คือแต่งตัวให้บาร์บี้สารพัด you can อะไรนะ undress me everywhere อะไรวันนี้เนี่ยพี่โอพูดโยงเข้าเนื้อเพลงแล้วนะเนี่ย นั่นคือภาพยนตร์มาของมาโก้ร็อบบี้เป็นผู้อำนวยการสร้างและแสดงนำเองนะครับ ตอนนี้ก็ทำรายได้เกินพันล้านทั่วโลกไปเรียบร้อยแล้ว และหนึ่งในเพลงประกอบที่ขาดไม่ได้เลย เขาบอกว่าขาดเพลงนี้มันจะมีมันจะเป็นหนังบาร์บี้ได้ยังไง นั่นก็คือเพลง Barbie Girl ซึ่งเขาแทรกเอาไว้ในเครดิตตอนท้ายเรื่องเป็นแบบรีมิกซ์นะครับ และเนี่ยกว่าจะโยงถึงเพลงประกอบภาพยนตร์ Barbie Girl เพลง Barbie Girl เนี่ยร้องโดยวง Aqua ครับ และหมออาร์ตก็จะมาคุยถึงวง Aqua กับผลงาน Barbie Girl และอื่นๆในอัลบั้ม Aqua นี้ครับ อัลบั้มนี้พี่โอซื้อมาจากญี่ปุ่น <laughs> ราคาร้อยเยน ร้อยเยนมันเท่าไหร่หมออาร์ต สามสิบบาทได้ไหม
เดี๋ยวตอนนี้มันยิ่งถูกใหญ่เลยพี่โอยี่สิบกว่าบาท <laughs> คือตอนนี้เงินเดือนตกครับ
รู้สึกจะยี่สิบสี่บาท
ตกอะ
นะครับ
คือแบบถูกมาก
แล้วใครสนใจพี่โอขายต่อสี่ร้อย นะ
ใจร้ายเกินนะเนี่ย
ให้ไปซื้อที่ญี่ปุ่นกันเองกันแล้วกัน ไม่เราเราห่วงไง เพราะว่าเป็นชุดที่ดีมาก เป็นชุดที่เราไม่อยาก ไม่อยากจะยกให้ใครง่ายๆ
คือ จะบอกพี่โอว่าจริงๆแล้วอ่ะวง Aqua เนี่ยเขามีสี่คนเป็นวงยุคแรกที่เป็น
ครับ ผู้หญิงหนึ่ง
อ่ะต้องบอกก่อนเป็น
ไม่มีรูปนี่ มีรูป มีรูป มีรูปของผู้หญิงคนนี้
อ๋อมีมีใช่ใช่พี่โอใช่ใช่ลืมเลยแต่ว่ามีตอนที่เธอออกเป็นอัลบั้มเดี่ยวเป็นศิลปินเดี่ยวแล้วนะฮะ
นะครับ เออ
นี่ครับลีเน่มารินอ่าคืออย่างนี้จะบอกว่า
ครับ คือคนร้องเพลง Barbie Girl เนี่ยแหละ
คนร้อง เพลงไอเสียงเสียงเสียงแบบเป็นการ์ตูนนะฮะพี่โอก็คือ
Hi Barbie Hi Ken
อ่า เอ่อจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเป็นมันเป็นอิทธิพลที่เกิดจากยูอะไรนะ Euro dance Euro pop
ครับ อืม
ต้นยุค เก้าสิบ
อืม
เขาเป็นเขาเป็นเหลือแบบเป็นส่วนเหลือละคือตอนนั้น Euro pop มันเริ่มจบไปแล้ว
ครับ
techno pop Euro pop มันเริ่มจบไปแล้วแต่ว่าเขามาออกอัลบั้มในปีเก้า เก้าหก เก้าเจ็ดแถวๆนั้นพี่โออัลบั้มแรกอาจจำไม่ได้ว่า Aquarium หรือ Aquarius เสร็จแล้ว
อควาเรียมมาก่อน Aquarius เป็นอัลบั้มที่สอง
อ่า Aquarium ถ้าอย่างนั้นคือจริงๆแล้วอ่ะ
ในนี้มีทั้งสองเพลงนะ
อ่า
เพราะว่านี่เป็นอัลบั้มรวม
เขาเปิดตัวมาด้วยจริงๆแล้วเขาเปิดตัวมาได้เพลงอื่นก่อน
ครับ
แต่ปรากฏว่ามันมาดังเพลง Barbie Girl เพราะมันเป็นเพลงที่แบบเข้าถึงเด็กทุกคนแล้วเด็กทุกคนก็ร้องเพราะว่ามันพูดถึงบาร์บี้คือบาร์บี้เนี่ยอย่างที่พี่โอบอกพี่สาวอาร์ตที่เพิ่งมาจากอเมริกาเนี่ยเขามีบาร์บี้รุ่นไอเวอร์ชันต่างๆด้วยนะแม้กระทั่งเวอร์ชันเจ้าป้าไดอาน่ารอส
ใช่ อืม
คือจะบอกว่ามีบาร์บี้มีมีแตกต่างๆทีเนี้ยเพลง Barbie Girl อ่ะมันก็เลยดังในตอนนั้นพี่โอมันดังดังไปทั่วทั่วโลกเลยนะแม้ว่าจะไม่ขึ้นอันดับหนึ่งที่อเมริกามันเป็นเพลงแบบเหมือนเด็กร้องได้พี่โอ I'm a Barbie girl in a Barbie world แล้วมันเป็นเรื่องจริง
ใช่ แล้ว
you can brush my hair and dress me everywhere
มันแล้วเรื่องที่เขาทะเลาะกับบริษัทบาร์บี้นี่มันเรื่องจริงหรือเปล่าครับ หรือว่าจริงๆเขาสมรู้ร่วมคิดกัน
อันนี้ไม่ทราบพี่โออันนี้ไม่ทราบ
เพราะว่าตามตามข่าวมันเป็นข่าวลือหรือข่าวจริงก็ไม่รู้นะว่า
ว่าบาร์บี้ทวงลิขสิทธิ์
ว่าใช่ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงแล้วเนี่ยเพลง Barbie Girl จะมาอยู่ในหนังได้ยังไง ตอนแรกเนี่ยวง Aqua ก็บอกว่าเพลง Barbie Girl ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัทบาร์บี้แต่เนื่องจากมาโก้ร็อบบี้ชอบทั้งบาร์บี้แล้วก็ชอบทั้งเพลง Barbie Girl ของวง Aqua เขาแล้วเขาเป็นผู้อำนวยการสร้างเองก็เลยเดินเรื่องที่จะคุยเรื่องนี้ให้
เพราะว่า
ก็เท่ากับว่าตอนนี้น่าจะน่าจะ
น่าจะซิงกันได้แล้ว
เออน่าจะลงรอยกันได้แล้วล่ะ
คือจริงๆแล้ววงนี้เป็นวงเดนมาร์กมีสี่คนมีลีเน่เป็นคนร้องนำแล้วก็มีจำชื่อไม่ได้มีโซเรนมีอะไร สามสี่ คนนะครับ
ในนี้คงบอกอะครับ
แล้ว
<laughs> บอกเป็นภาษาญี่ปุ่น
บอกเป็นภาษาญี่ปุ่น
<laughs> หมดกัน
มีมีภาษาอังกฤษก็มีนี่ไงนี่ไงมีนี่ไงมีเอ่อมีนอรีนลาสเตดแล้วก็โซเรนอะไรเงี้ยมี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 หลายคนครับทีเนี้ยปรากฏว่ามันมีอีกหลายเพลงที่ดังกันพี่โอ
ครับ
My Oh My
อืมนี่ไงมีมี
ด็อกเตอร์ Jones
ด็อกเตอร์โจนส์ก็ก็เอามาจากภาพยนตร์อินเดียนาโจนส์
อันดับหนึ่งอังกฤษ อินาโจน
ครับ
แล้วก็มี
Turn Back Time
Turn If Turn Back Time เป็นเขาทำเพลง
เพลงเพลงประกอบภาพยนตร์ Sliding Door
ใช่
Gwyneth Paltrow
มันมัน <laughs> Gwyneth Paltrow
Gwyneth Paltrow
เสร็จแล้วทีนี้คือจะบอกว่าอ๋อมันเป็นเพลง drum and bass ไกลๆด้วยนะแล้วก็จะมัน
ครับ
hip hop trip hop ก็เป็นไปได้คือขึ้นอันดับหนึ่งอังกฤษด้วยเหมือนกัน
อืม อืม
แล้วก็มันจะมีอีกหลายๆเพลงจริงๆอาร์ตชอบเพลงชื่อเพลง Happy Boy and Girl
ครับ
มันถูกเปิดบ่อยในพวกตามผับนั่นแหละแต่ว่าในพวกเพลงแดนซ์เพลงสนุกสนุกอ่ะมันจะถูกเอามารวมอยู่ก็สรุปแล้วก็คือ Aqua เนี่ยจะดังอยู่ช่วงนึงพี่โอ Aquarium กับ Aquarius เขาจะเน้นเป็นเกี่ยวกับการ์ตูนฮีโร่
อืม ช่วงช่วงนั้นเราดังมาก
เอาการ์ตูนฮีโร่ทั้งหลายอย่างมารวมกัน
มีเพลงการ์ตูนฮีโร่ด้วยนะ
Lollipop ก็มี
ครับ
อะไรก็ตามที่เป็นการ์ตูนการ์ตูนฉันมีหมดเลยแต่ประเด็นก็คือว่าต้องเข้าใจว่าโลกเนี้ยมันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนแล้วโลกนี้ก็เปลี่ยนไปเร็วพอเขาออกได้สองอัลบั้มอัลบั้มที่สามอ่ะมันก็ไม่รอดแล้ว
ใช่ เงียบกริบเลย
แล้วตอนหลังลีเน่ก็มาออกอัลบั้มเพลงส่วนตัวเองก็ออกแนว
ก็ก็ไม่ดังเท่าไหร่นะ
พังๆล็อกๆทำตัวคล้ายๆกวนสเตฟานี
ทำไมเขาถึงพิมพ์เนื้อเพลงเป็นภาษาญี่ปุ่นล่ะครับพี่โอไม่เข้าใจ
ญี่ปุ่นเขาเป็นคนที่ชาตินิยมสูงพี่โอ
แล้วเขาจะร้องเป็นคาราโอเกะเหรอ
ไม่รู้ครับอ่านไม่ออกต้องให้เพื่อนอ่าน
อ่ะ ลองอ่านดูนะครับนี่ใครได้ไปญี่ปุ่นลองกลับมาอธิบายให้เราฟังทีนะครับแล้วก็น่าจะยังหาได้เราในร้านมือสองอ่ะอันนี้ซื้อมาจากซึทาย่ามั้ง
จะบอกว่าซีดีญี่ปุ่นเป็นพวกหนึ่งในซีดี limited นะพี่โออาร์ตเคยซื้อวิทนี่แผ่นหนึ่งอะ
ใช่ ใช่
สมัยนั้นเมืองไทยอะสี่ร้อยกว่าบาทวิทนี่แปดร้อยห้าสิบ
ใช่ อันนี้อย่างแผ่นนี้ก็ต้องเสือหาไปหาซื้อที่ญี่ปุ่นเพราะว่าไม่มีขายในเวอร์ชันนี้ไม่มีที่อื่นในโลกแน่ๆแต่ไม่ผิดลิขสิทธิ์นะครับถูกลิขสิทธิ์ญี่ปุ่นไม่มีละเมิด
ใช่ฮะแล้วมันก็ แล้วก็เอามันจะมีมันจะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนประเทศอื่น
เพลงแปลกๆแถม
ใช่
อย่างเช่นเออมันจะ อัลบั้มของวิทนี่อาจจะมีเพลงเพลงที่คนอื่นทั่วโลกไม่มีแต่ฉันมี
อืม
แต่ว่าประเด็นก็
มาดอนน่าด้วยคนอื่นๆด้วย
มาดอนน่าด้วย ใช่เพราะว่าสมัยนั้นญี่ปุ่นคือเหมือนเป็นตลาดหนึ่งในตลาดที่เขาอยากจะเข้าไปบุกกันให้ได้
ตลาดใหญ่มากแล้วก็คนยินดีซื้อซีดีในราคาแพงเพราะฉะนั้นมันทำเงินได้สูง
คนญี่ปุ่นเพื่อนอาร์ตที่อยู่ญี่ปุ่นบอกเขาบอกว่าเขาเขาจะไม่มาเน้นกันแย่งซื้อของถูกนะเขาจะเน้นกันซื้อของ
อืม
limited ของ
มีมีแต่พี่โอเนี่ยแหละเรา
มีแต่ประเทศไทย
เวลาของลดราคาเราก็ไม่
ไม่ไม่พี่โอประเทศไทยประเทศไทยเรามี
เออ
nature กันอย่างนี้
ครับแล้วไม่คือเราเรามีเงินได้น้อยกว่าเขาด้วยไง เราเราไปถึงบ้านเขาเราก็อยากซื้อของถูกของเขานะครับอย่างอันนี้ไงพี่โอถึงจะซื้อของถูกโดยที่ไม่มีใครแย่งเพราะคนอื่นเขาก็ไปซื้อมือหนึ่งคนญี่ปุ่นก็คงไปซื้อมือหนึ่งกันแหละ
อืม เอออาจจะอย่างหนึ่งคือว่าด้วยความที่มันเป็นเหมือนกับเรียกว่าอะไรพี่โอเออ ศิลปินของเขาเขาเขาจะมีศิลปินเฉพาะของเขาอยู่แล้วอะเพราะว่าเพลงสไตล์นี้บางทีญี่ปุ่นเขาไม่ได้ชอบ
ใช่ อ๋ออันนี้เพลงสากล
อย่างเช่นพี่โอจำเพลงนี้ได้ไหมเอ่อในเรื่องอะไรนะ Fast and Furious Tokyo Drift
ครับ
เอ่อ Wonder if you know how can live in Tokyo
อันนั้นเป็นศิลปิน ญี่ปุ่นด้วยหรือเปล่า
ไม่แน่ใจแต่ว่ามันต้องมีคำว่าโทคิโอโตเกียวอ่ะ
โตเกียว
คือเขาต้องมีความเป็นตัว unique ของเขาเองพอสมควร
ใช่
อ่า
เพราะ
ครับ
Fast Fast ชุดนั้นเป็นเขาถ่ายทำกันที่ญี่ปุ่น เป็นเรื่องของคนญี่ปุ่นชื่อตอนโตเกียวดริฟ
อ๋อ คือจริงๆเราเรื่องหนังผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องคือเรื่องไหนถูกใจอ่ะอย่างเมื่อกี้ย้อนไปเรื่องป๊อปเนาะคือเทนมิมี่อย่างเงี้ยคือถ้าไม่ไปดูอ่ะไม่อินตอนนี้พี่โอ๋ชวนดูหนังอินเดีย
อืม
ซึ่งเราเป็นคนศึกษาวัฒนธรรมอินเดียค่อนข้างเยอะ อยู่แล้ว
Fast Fast ภาคสามเป็นเหตุเกิดขึ้นในญี่ปุ่น
อ
ครับเพืลงประกอบก็แล้วเป็นภาคที่เพลงดังที่สุดด้วย
ม อ๋อ
ใช่
มันมีอีกเพลงหนึ่งภาคอะไรพี่เอ๋ที่ See You Again อ่ะภาคแปดป่ะ
ภาคเจ็ดครับพอลวอลเกอร์เสียชีวิตภาคนั้นเขาก็เลยไว้อาลัยพอลวอลเกอร์
เจ็ดเหรอ อืม อืม
ด้วยเพลงนั้น
อ๋อ
ดีมากเลย
เอ่อใครร้องนะชาลีพุทธ
ครับ
อ่าฮะนั่นแหละครับได้ครับก็ ยังไงก็ลองไปหาฟัง I'm a Barbie Girl in a Barbie World Life in Plastic is fantastic นะครับ
ก็ไป ไปหาซื้อที่ญี่ปุ่นกันเอาเองนะครับ หรือไม่ก็โหลดเอาตามแอปที่เขาให้บริการอย่างถูกต้องตามลิขสิทธิ์ก็ได้
หลักๆก็ If I could turn back time if if I I if I turn back time ชื่อชื่อเพลง
ครับ
Turn back time เลย ครับ
Turn Back Time เฉย
Turn back time เฉยๆเลยครับ อันนั้นอันนั้นของป้าแชร์ If I could turn back time แล้วก็ My Oh My Barbie Girl Happy Boys and Girl Doctor Jones Roses Are Red
ๆครับ
อันนี้ก็อันดับ
แล้วถ้าชอบเพลง
ที่แบบ
Barbie Girl ก็ไปดูหนังเรื่อง Barbie ด้วย แต่แต่ตอนที่เราโพสต์คลิปนี้หน้าหนังน่าจะออกแล้วก็คงดูในช่องทางสตรีมมิ่งอื่นๆก็แล้วกันนะครับ
ได้ครับ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ
พบกันคลิปอื่นครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ